สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับหน้าที่ แปดสิบหก เนาะเขาก็สั่งให้เรานะคะ เขียนเรียงความหนึ่งเรื่องค่ะ เลือกเรื่องที่นักเรียนมีความรู้มีข้อมูลหรือสามารถค้นคว้าได้และน่าสนใจ โดยเขียนให้ถูกต้องตามแบบคือมีคำนำเนื้อเรื่องและสรุปนะคะสำคัญมากเลยนะคะสำหรับเรียงความก็คือจะต้องมี สาม ย่อหน้า ย่อหน้าน้องๆทราบใช่ไหมคะ ก็คือการที่เขียนร่นมาแบบนี้เขาเรียกย่อหน้า จากนั้นก็เขียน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 ต่อไปนะคะหนึ่งย่อหน้า ย่อหน้าแรกเนี่ยต้องเป็นคำนำ ย่อหน้าที่สองแบบนี้เป็นเนื้อเรื่องนะคะ ตืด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 ไปแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นเนื้อเรื่องไปนะคะ และย่อหน้าที่สามก็คือสรุปนะคะ ทั้งสามส่วนนี้ต้องทำยังไงบ้างสำหรับ ทั้งสามส่วนนี้นะคะ เรามาเริ่มจากคำนำกันก่อนเลยคำนำนะคะคำนำเนี่ยน้องๆก็จะต้องเขียนว่าเกี่ยวกับเรื่องที่น้องๆจะเขียนนะคะอ่ะ คำนำ คำนำนะคะ ก็คือเป็นการแปลว่าเปิดเรื่องออกมา อธิบายว่าจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ จะเขียน เกี่ยวกับอะไร เปิดให้มันกว้างๆเข้าไว้อะไรแบบนี้นะคะ สมมุติเขียนเกี่ยวกับสวนสัตว์ก็หาเรื่องสวนสัตว์มานะคะ เปิดว่าในสวนสัตว์มีสัตว์หลากหลายชนิด ฉันชอบสัตว์ชนิดนี้ที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ พอมาเข้า มาเข้าเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ มาเข้าเนื้อเรื่องเนี่ย เนื้อเรื่องต้องเขียนเกี่ยวกับอะไร เนื้อเรื่องก็คือเขียนรายละเอียดเข้าไปนั่นเองค่ะ สมมุติเราบอกว่าเราจะเขียนเรื่องสวนสัตว์ใช่ไหม เราก็ระบุไปนะคะว่าสวนสัตว์จะต้องมีอะไรบ้าง มีสัตว์กี่ชนิด มีชนิดไหนบ้างนะคะอ่ะ เนื้อเรื่องคือ รายละเอียดนั่นเอง ต่อมานะคะ สรุปย่อหน้าที่สามนะคะ ย่อหน้าที่สามก็คือสรุปเนี่ย สรุปก็คือหมายความว่าเอาเนื้อเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเนื้อเรื่อง เอาง่ายๆว่าเอาเนื้อเรื่องมาเขียนแต่ว่าให้มันเอาสั้นๆนะคะ สรุปก็คือเอาใจความสำคัญมาแค่นั้นนะคะ ทั้งสามส่วนนี้นะคะ แบ่งให้เป็นสามย่อหน้าเนาะ จะเขียนกี่บรรทัดก็ได้แล้วแต่น้องๆเลย แต่ว่าก็อยู่ในหน้าที่เขากำหนดมาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เขาบอกเลือกเรื่องที่สนใจมีความรู้มีข้อมูลอะไรก็ว่าไปนะคะ น้องๆสนใจเรื่องไหนก็เลือกมาเลยนะคะ สมมุติพี่สนใจในยุคนี้เนาะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องโควิดแน่นอนนะคะ อ่ะ โควิดสิบเก้า เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ ในปีคศสองพันสิบเก้า นะคะ โลกของเราเกิดการต่อสู้กับโรคติดต่อชนิดหนึ่ง ที่ทำให้สังคมเปลี่ยนไปจากเดิม นั่นคือโรคโควิด สิบเก้า หรือเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งทำให้ใครหลายคนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และทำให้ฉันไม่สามารถมาโรงเรียนได้เหมือนเดิม และทีนี้นะคะต่อมาเนี่ยย่อหน้าส่วนที่สองเห็นไหมคะมันจะเป็นย่อหน้ามาอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเนื้อเรื่องอันเมื่อกี้คือคำนำนะคะต่อมาเข้าเนื้อเรื่องค่ะเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดกันว่าโรคโควิด สิบเก้า ก็คือเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนานะคะพบผู้พบผู้ติดเชื้อครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนอะไรก็ว่าไปเนาะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดของเขานะคะต่อมาก็ได้มีการแพร่เชื้อไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเพราะว่าผู้คนมีการเดินทางไปมาจึงทำให้เชื้อไวรัสกระจายไปยังที่ไกลๆได้ดังนั้นแต่ละประเทศจึงมีมาตรการต่างๆออกมาเช่นการกักตัวหากมีอาการที่น่าสงสัยเป็นเวลา สิบสี่ วันการสวมแมสตลอดเวลาการงดงานสังสรรค์รื่นเริงต่างๆแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะก็เป็นรายละเอียดเนาะแล้วก็ต่อมาค่ะ ก็มาพูดเกี่ยวกับว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศของตนมีผู้ติดเชื้อในจำนวนที่มากเกินการควบคุมรวมทั้งการปิดโรงเรียนเพื่อไม่ให้นักเรียนไปรวมกลุ่มกันเพราะจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคติดต่อกันได้ฉันจึงไม่ได้เจอเพื่อนๆเลยเพราะอยู่แต่บ้านอันนี้นะคะก็คือจบเนื้อเรื่องแล้วต่อมาเราก็จะมาสรุปกันค่ะสรุปก็สรุปสั้นๆเนาะเอาเนื้อเรื่องเมื่อกี้มาเขียนให้มันสั้นๆประมาณ สามสี่ บรรทัดแค่นี้ก็พอนะคะ อย่างเช่นแต่ตอนนี้มาตรการนั้นได้มีการคลี่คลายลงเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มลดลงฉันจึงได้มาโรงเรียนตามปกติได้เล่นกับเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งและหวังว่าโรคโควิด สิบเก้า จะหมดไปจากโลกใบนี้เร็วๆแบบนี้นะคะก็คือทำให้มันได้สามย่อหน้านะคะคำนำเนื้อเรื่องสรุปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะก็เปิดมาหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ทุกครั้งนะคะที่จะจบบทแน่นอนว่านั่นก็คือการคัดลายมือนะคะคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะตามบทประพันธ์บทกลอนที่เขาให้มาเนาะไม่ว่าจะเป็นไวรัสวายร้ายมากมายหนักหนาระวังกายาให้แข็งแรงไว้อะไรก็ว่าไปพลั้งเผลอเพียงนิดโดนพิษเดี๋ยวใส่รับเชื้อเข้ารับเชื้อเข้าไปเป็นไข้หมดแรงรักษาตัวก่อนพักผ่อนเพียงพออาหารนั้นเนาะระวังของแสลงออกกำลังกายโรคหายแข็งแกร่งแก้มแดงปากแดงสุขภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะก็เขียนเขียนลงไปนะคะอย่างที่บอกไปก็คือครึ่งบรรทัดนะคะ สำหรับสองหน้านี้ก็จะมีแค่นี้ต่อไปจะเป็นบทอะไรอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไปเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย